สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พี่น้อยพามาเบิ่งผักในสวน บ่ไปไสหรอกจ้ะวนอยู่ในสวนนี่แหละ ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นหน่อไม้เด้จ้ะ คือหน่อไม้แต่ว่ามันบ่แม่นหน่อไม้ มันเป็นต้นไม้ประดับ แต่ว่าเขาว่ามันกินได้ ต้นไอ้โฮสตา ผู้ใดเคยกินบ่ ใบมันสิเป็นเป็นใบบานๆใหญ่ๆเนาะ เห็นเขาว่าเขาเอาไปกินเอาไปเหลือง ผัดน้ำมันหอย แต่พี่น้อยยังบ่เคยกินจ้ะ พี่น้อยแยกออกมาปลูกหม้องนี้มันปลูกง่ายจ้ะ เอาอัน มาเสียบลงดิน ทิ้งๆคว้างๆมันก็ขึ้น หลายอยู่เดะ เห็นบ่ อ่อนๆจ้ะ เพราะว่านั่น เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแล้วผัดน้ำมันหอย บ่กล้ากินอยู่จ้ะ กำลังขึ้นมาหลายอยู่ อยู่ในสวนเจ้าของนี่แหละ ทีนี้ก็ มาเบิ่งหม้องนี้อีก ไอ้มาเบิ่งผักไอ้พลูคาวตอง พลูคาวตองกำลัง กำลังขึ้น พี่น้อยมีอยู่สามบักเลยจ้ะ สามบักนี่ก็เต็มไปด้วยพลูคาวตองแต่มันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดนี่คือว่ากินบ่หมดเลยจ้ะ อันนี้ก็ปลูกง่าย แล้วก็ทนหนาว ทนร้อนทนหนาวด้วยจ้ะหิมะตก ท่วมปอดๆก็บ่ตายเด้จ้ะ หน้าร้อนก็ขึ้นมาใหม่ ไปเบิ่งอันตู้ผักเด้อค่ะนี่ตู้ผักพี่น้อยก็แล้วแล้วล่ะ ก็สิขนอัน ขนผักเข้ามาในตู้อยู่ ขนเข้ามาแล้วแน่ก็เป็นบางบางส่วน นี่ฮอดอัน เฮ็ดรางน้ำพร้อมจ้ะ รางน้ำ เพิ่นก็ซื้ออันถังน้ำมาพู้นเห็นบ่ถังน้ำ เอาไว้รองน้ำฝน รองน้ำฝนมันจะรดต้นต้นไม้ เพิ่นก็ สร้างมาให้พี่น้อยนะ นี่เป็นประตูเห็นบ่ประตูเรือนนี่ พี่น้อยยกเข้ามาก็สิมีต้นไอ้ อู้ร้อนเด้อจ้ะเข้ามาในนี้ร้อน ต้นกระชายพี่น้อยพี่น้อยก็เอาเข้ามาแล้วนะ กระถางกระชาย นี่อันต้นหอม ต้นบักพริกต้นบักพริกกรีนตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นนี้จ้ะพี่น้อยเอาไว้ในบ้านอันนี้พี่น้อยเอาออกมาจาก ในบ้านแล้วเอามาใส่ตู้ ต้นกระถิน แต่พี่น้อยจีอั่น ซื้อกระถางใหญ่ๆมาแล้วก็เอามาตั้งที่นี่แล้วก็จิเนี่ยตั้งหม้องหั้นเนาะกระถางใหญ่ๆแล้วก็เอาดินใส่เต็มแล้วก็สิปลูก พวกผักสลัดพวกนี้จ้ะ เพราะว่ามันเพิ่นเอาหินมาโรยข้างล่าง มันสิเป็นก้อนหินหมดเลยเพิ่นเอามาโรยเนาะ ที่จริงแม่น้อยว่าเพิ่นจะเอาดินมาเทใส่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาซั้นบ่เอาก็ซื้อกระถางใหญ่มาใส่แล้วก็ เอาดินใส่ให้เต็มๆ นี่จ้ะ แล้วก็ ปิดประตูไว้ก่อน เข้าไปข้างในร้อนวูบเลยจ้ะ เบิ่งหน่อไม้ข้างบ้านก่อนมันตาได้กินยัง ป๊าดเบี้ยผักเสี้ยนหลายหลาย อืมมีตั้งแต่เบี้ยผักเสี้ยนเลยนะ อืม ถังอันใส่น้ำฝน เฮ็ดอันรางน้ำ เพิ่นต่อท่อมานี่ ใส่อันน้ำฝนเก็บไว้จะรดผัก